ผมมาสอนวิธีการเอารูปภาพ หรือตัวคนที่ตัดพื้นหลังออกแล้วไปใส่ในวีดีโอนะครับ ไปลองเล่นกันดูนะครับ ง่ายๆครับ มาที่อัปโหลดใน TikTok เลยครับ แล้วก็กดวิดีโอที่เราต้องการจะ ทำนะครับ อ่า กดไปเสร็จแล้วก็เข้าไปที่สติกเกอร์ครับ เข้าไปที่อัลบั้มครับ กดรูปที่เราเตรียมไว้ ลบพื้นหลังออก กดตกลง แล้วภาพมาแล้วเราก็ขยายใส่เลย แล้วเราก็เติมข้อความเข้าไป ครับ แล้วเราก็เพิ่มเสียงเพลงเข้าไปหน่อยนึง เอาเพลงนี้ก็กดใช้ไปเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว ก็กดถัดไปเลยครับ แค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ไหมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คนอื่นก็พูดกันเยอะแล้ว เลียนแบบเขาบ้างเผื่อจะได้มียอดวิวที่ดีขึ้นนะครับสวัสดีครับ